วันนี้นะคะตุนชวนชาวชุมชนคนชอบกินมาปักหมุดจุดอร่อยจุดแรกกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จากภาพคุ้นชินที่เราจะนึกถึงอยุธยาในฐานะเมืองเก่าไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ คราวนี้ตุนจะพาคุณผู้ชมมาปักหมุดจุดความอร่อยกันริมแม่น้ำเพราะว่าอยุธยาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีแม่น้ำสำคัญมาบรรจบกันถึงสามสายนะคะ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แล้วก็แม่น้ำป่าสักค่ะ จุดอร่อยจุดแรกของตรงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอผักไห่ในจังหวัดอยุธยาเนี่ยแหละ คือว่าจากตรงอุทยานประวัติศาสตร์ตรงเมืองเก่านะคะ ขับรถมาประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีก็จะมาถึงอำเภอผักไห่ที่ตุนตั้งใจมาที่นี่วันนี้ เพราะว่าตูนจะมากินของดีของจังหวัดอยุธยาเป็นของขึ้นชื่อ เวลาใครพูดถึงอยุธยาเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องนึกถึงความเป็นเมืองริมน้ำและแน่นอนว่าของดีของอยุธยาอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนอยุธยาเขาภาคภูมิใจก็คือพวกปลาแม่น้ำต่างๆ วันนี้ตุนเลือกร้านที่เป็นเรียกว่าเป็นร้านขวัญใจคนท้องถิ่นการันตีความอร่อย ที่นี่มีปลาทุกชนิดที่คิดออกร้านนี้คือร้านรวมปลาขายทุกอย่างที่เป็นปลาปลาทุกชนิด ต้มผัดแกงทอดทุกอย่างมีหมดเลยค่ะ นัดป้าไว้ ป้าชื่อป้าลมนะคะ เป็นตำนานเรื่องปลาป้าลมจ๋า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณที่รับนัดนะ รู้ว่ายุ่งมาก
จ้า
ป้าลมเปิดร้านกี่โมง
แปดโมงจ้า
แปดโมง ก็คือขายข้าวเช้าด้วย
ขายเช้าหกโมงครึ่งก็ปิด
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
นะ ปลาทั้งหมดพวกเนี้ยที่เอามารวมกันที่ร้านรวมปลาเนี่ย ป้าลมได้มาจากไหนคะ
แบบพวกชาวบ้านเขาหามาขาย
อืม
เขาหามาขาย แต่ละที่ไหนเราก็ไม่รู้ค่อยรู้เขานะเขาก็หามาเขามีเขามาให้เราอะไรเงี้ยเรารู้เขารู้ที่นี่ซื้อไง
อืมอืมอืม
เราก็ไม่ไปซื้อที่อื่นซื้อแต่ที่นี่ก็พอขายแล้วเนี่ย
อืม ก็คือเรื่องปลาเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายตลาด
ไม่ต้องค่าจ้างจะผักอ่า
เขาจะมาหาเรา ไหวไหวโอ้ปลาแดงเหรอโอ้
นี่อันนี้อันนี้มีหอยขม
คือนอกจากตู้ข้างนอกแล้วนะคะป้าป้าลงก็จะมีอีกตู้หนึ่งที่เก็บเหมือนกับปลาแบบไซส์ย่อมย่อมอีกหน่อย
มีตู้อยู่ ตรงโน้น
อันนี้ปลาบู
ใช่แล้วย่อมย่อม
ขอดูหน่อยปลาบู
นี่เป็นปลาบู
เอาอันนี้ไปทำอะไรกินเอ่ย
ไปนึ่งซีอิ๊วต้มยำอะไรได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเนี่ยอันนี้ไปกดไปน้ำเราเนี่ย
อ่า ที่บอกว่าไม่เหมือนปลาคัง
ไม่ใช่ไม่เหมือน
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงินเหรอ เมื่อกี้มีปลาแดง ตรงนี้มีปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงินทำอะไรกินคะ
ก็จะฉี่น้ำฉี่แห้งทอดกระเทียม
ป้าลมบอกเคล็ดลับหน่อย ตูนอยากรู้ว่าบางทีอ่ะตูนอ่ะซื้อปลาที่มันสดแล้วเนาะ แต่ทำไมเวลาตูนไปทำที่บ้านมันถึงไม่อร่อย ทำไมมันถึงคาว
ก็ถ้าเราไป ต้มหรือแกงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราจะไปคน ถ้าไปคนแล้วมันจะคาวแล้วอย่างต้มยำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยแต่ต้มสุกแล้วต้มน้ำดิบอะไรถ้าต้มน้ำดิบเดี๋ยวมันดีนะมันต้มแล้วก็ไม่ต้องปล่อยปล่อยให้มันเขาดุกแล้วกะว่าสุกแล้วเนี่ยแล้วค่อยเอาเอาลงแล้วมาปรุงข้างล่าง
ต้มน้ำดิบแปลว่าอะไรคะ
ก็ใส่น้ำลงหม้อลงไปแล้วก็ใส่เครื่องลงไปใส่ปลาลงไปแล้วก็ปิดเลย
อ่ะ อ๋อก็คือไม่ต้องคนแล้ว
ไม่ต้องคนเลยพอไม่เสร็จ
ทำให้เสร็จแล้ว แล้วที่ปรุงข้างนอก
ข้างนอกก็ยกออกมาปรุง
ป้าลมทำอาหารสี่ห้าเมนูนี่คือป้าลมทำแป๊บเดียวเห็นถึงความเชี่ยวชาญชำนาญทุกอย่างไม่มีชั่งตวงวัดใดๆใส่ปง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 แป๊บเดียวเสร็จนะคะแล้วก็ตุนได้ออกมามีทอดมันปลากรายสัญลักษณ์ห้านิ้วเพราะว่าปั้นด้วยมือ ของป้าลมเองมีปลาเค้าทอดน้ำปลามีฉู่ฉี่น้ำ ไม่รู้จะหากินที่ไหนถ้าไม่ได้มาถึง ป้าลมนะคะเพราะว่านี่คือฉู่ฉี่น้ำปลาน้ำเงินส่วนหม้อนี้คือต้มโคล้ง ปลาย่าง มาชิมด้วยกันทีละเมนูตุนว่าเดี๋ยวตุนไปจากไม่เผ็ดดีกว่า อุ๊ยครบห้านิ้วจริงด้วยอะ หูทอดมันปลากรายมันต้องแบบนี้ เครื่องแกงหอมๆแล้วก็เนื้อปลากรายมันจะแบบหนึบๆเด้งๆสู้ฟัน เหมือนกินลูกชิ้นปลาแบบดีๆอ่ะ ปลาเค้าทอดน้ำปลาเนื้อปลานะคะแน่นมาก ปลาน้ำเงินเนื้อปลาเขาจะมันๆนะให้ดูเนื้อปลาเนื้อปลาน้ำเงิน ชิ้นปลาคือใหญ่มากมันถูกเคลือบไปด้วยเครื่องแกง แล้วก็ มันจะมีความแบบเนี่ยมันๆน้ำๆเนี่ย นี่คือทีเด็ดของชูชีน้ำ แล้วราดลงไปอีกทีนึงให้มันฉ่ำๆ เป็นอาหารที่สวยมาก อืม เผ็ดร้อน มันนม มันแบบนวลๆ อธิบายไม่ถูก แล้วก็หอมพวกเครื่องสมุนไพร ไม่รู้อันไหนเครื่องอันไหนปลาเลยนะคะเยอะไปหมดเลยอ่ะนี่ เออ รสชาติเข้มข้น เนี่ยแล้วดูเนื้อปลา ดีใจที่วันนี้ดันด้นมาถึงที่ อำเภอผักไห่แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าทุกกิโลที่ขับมาคุ้มค่าน้ำมันทุกหยดแล้วก็แนะนำว่ามาวันธรรมดามาเที่ยงอาจจะไม่มีโต๊ะมาวันธรรมดาให้มาก่อนเที่ยงนิดนึงหรือว่ามาหลังเที่ยงนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมซื้อของฝากเดี๋ยวตูนกินข้าวเสร็จตูนจะไปซื้อของฝากของฝากเยอะมาก
โอเคก็พอไหมต้ม
พอแล้ว
หม้อเดียว
หม้อเดียวใส่นี่เลย วันนี้ตุนได้ของฝากมาเต็มกระเป๋ามีแต่ปลาเดี๋ยวเราดูว่าเชฟจะทำเป็นเมนูอะไรออกมาให้เรากินจะอร่อยสู้ป้าลมได้หรือเปล่าป้าลมจ๋าขอบคุณนะคะวันหลังหนูมากินใหม่นะ